เอาล่ะ คุณอยู่ตรงนี้กำลังยืนอยู่บนบันไดเลื่อนของรถไฟใต้ดินระหว่างกำลังเลื่อนขึ้น จดจ่ออยู่กับการอ่านหนังสือและเกือบจะก้าวพลาด คุณทรงตัวอยู่ได้แล้วก็ก้าวออกไปได้ก้าวหนึ่ง แต่ก้าวที่สองไม่ได้ อะไรสักอย่างดึงเท้าขวาของคุณไว้ คุณหันไป และนั่นก็คือฝันร้ายที่ย่ำแย่ที่สุด เชือกรองเท้าของคุณติดอยู่ในบันไดเลื่อน ผู้คนเริ่มสะดุดขาตัวเอง แล้วคุณเองก็เสียหลัก ล้มลงไปกองกับพื้น คนมากมายรีบเร่งผ่านไปพึมพำอะไรสักอย่างด้วยความโกรธเคือง แต่แล้วคุณก็รู้สึกได้ว่ามีมือของใครสักคนสอดอยู่ใต้รักแร้ ช่วยพยุงให้คุณลุกขึ้นยืน ผู้ชายที่มาช่วยคุณตบไหล่คุณเบาๆ แล้วก็ชี้ที่เท้าขวา ถอดออกเหอะ คุณเอาออกมาไม่ได้หรอก อะไรนะ เท้าเหรอ แต่แล้วคุณก็ตระหนักว่าผู้ชายคนนั้นกำลังพูดถึงรองเท้าผ้าใบ คุณรีบทำตามที่เขาบอก และในที่สุดก็เป็นอิสระ เว้นแต่ว่าเสียรองเท้าไปหนึ่งข้าง คราวนี้กลับไปที่ตอนขึ้นบันไดเลื่อนก่อน ลองนึกภาพว่าคุณกำลังนั่งอยู่บนขั้นบันได ซึ่งอยากบอกว่าอย่าทำแบบนั้นเลย แล้วก็สวมเสื้อเชิ้ตหลวมๆที่ไม่ได้เก็บชายเข้าไปในกางเกง คุณรอจนกระทั่งบันไดเลื่อนเริ่มเป็นทางราบ และจากนั้นก็ยืนขึ้น อย่างน้อยก็พยายามยืนแหละ เมื่อคุณทำแบบนั้นคุณรู้สึกว่ามีแรงดึงอันทรงพลังที่คอเสื้อ และคุณก็เสียการทรงตัว บันไดกินชายเสื้อของคุณเข้าไปแล้วก็เริ่มลากคุณไปด้านล่าง คุณพยายามดิ้นรนเป็นอิสระ ได้ยินเสียงผ้าฉีกขาด แต่ก็รู้ว่าคุณคงรอดไปไม่ได้ จนกระทั่งมีใครบางคนกดปุ่มหยุดฉุกเฉิน และบันไดเลื่อนชะลอลง พร้อมกับที่คุณนอนหงาย และผมอยู่ห่างจากช่องว่างระหว่างขั้นบันไดไปแค่ไม่กี่นิ้ว โอเค พอก่อนเรื่องน่ากลัว ไปดูกันดีกว่าว่าทำไมเหตุการณ์เหล่านี้ถึงเกิดขึ้นได้ โดยพื้นฐานแล้วบันไดเลื่อนก็คือสายพานที่ทำงานโดยลูกโซ่ที่เรียงต่อกัน ในนั้นมีเฟืองสองชุดที่ด้านบนสุดและด้านล่างของบันไดเลื่อน และโซ่จะดึงขึ้นผ่านทั้งสองด้าน เมื่อเฟืองหมุนด้วยความช่วยเหลือของมอเตอร์ไฟฟ้า เฟืองก็จะทำให้โซ่เคลื่อนไหว บันไดจะถูกติดตั้งไว้ระหว่างโซ่นั้น แต่ละขั้นจะอยู่ในตำแหน่งที่แน่นอนที่ติดตั้งไว้จากด้านใน และขยับไปพร้อมกันทั้งระบบ เมื่อโซ่หมุนวนเป็นวงกลมผ่านเหนือเฟือง บันไดก็จะหมุนเป็นวงกลมเช่นกัน นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำไมฉันถึงบอกว่าบันไดเลื่อนก็คือสายพาน เมื่อคุณเห็นบันไดแบนราบลงที่ด้านบนสุด และด้านล่างบันไดเลื่อน ที่จริงคือว่าบันไดพวกนั้นแค่เลื่อนลงไปข้างใต้โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ในอีกไม่กี่อึดใจถัดมาหรือนาที ขั้นบันไดที่เลื่อนลงไปก็จะโผล่ออกมาตรงปลายทางฝั่งตรงข้ามของบันไดที่เคลื่อนที่อยู่ บันไดเลื่อนมีคุณลักษณะหลายอย่างที่แตกต่างจากบันไดธรรมดา อันดับแรกมันขยับได้ ขอบใจนะก็เห็นชัดๆอยู่แล้ว อันดับที่ 2 ขั้นบันไดเลื่อนกว้างกว่าเพื่อที่จะทำให้ยืนบนนั้นได้สบายขึ้น และอย่างที่ 3 บันไดเลื่อนสูงกว่าเพื่อให้ก้าวขึ้นไปได้ง่ายขึ้น คุณจะเห็นว่าสายพานสิ้นสุดลงตรงไหนแล้วก็เตรียมตัวก้าวออกไปได้ บันไดเลื่อนยังมีซี่ในแต่ละขั้นด้วยเช่นกัน ซี่ตรงนี้มีเพื่อวัตถุประสงค์2อย่าง นั่นคือเพื่อกักเก็บของเหลวเพื่อที่คุณจะได้ไม่ลื่นในวันที่ฝนตก และอีกอย่างก็คือเพื่อให้สิ่งของเข้าไปติดระหว่างขั้นสุดท้ายและตัวฐานบันไดได้ยากขึ้น คุณอาจสังเกตว่ามีร่องแบบเดียวกันที่ขอบของฐานบันไดเช่นกัน ร่องที่ว่านี้จะเชื่อมต่อกับซี่บนขั้นเพื่อไม่ให้อะไรไปติดอยู่ระหว่างกลาง นั่นคือสาเหตุที่บางครั้งคุณจะพบขยะกองอยู่ตรงนั้น ก็คือสิ่งที่ถูกกรองออกมาโดยผ่านร่องที่เชื่อมต่ออยู่ ถึงอย่างนั้นก็มีโอกาสอยู่เล็กน้อยที่เชือกรองเท้าหรือบางส่วนของเสื้อผ้าคุณอาจเข้าไปติดตรงนั้นได้ โดยเฉพาะว่าถ้าบันไดเลื่อนเก่าแล้ว ช่องว่างอาจกว้างพอที่จะให้อะไรบางอย่างผ่านเข้าไป นั่นแหละเหตุผลที่ต้องมีมาตรวัดมาตรฐานความปลอดภัยมากกว่า2อย่าง ขอบแต่ละขั้นของบันไดจะต้องทาด้วยสีเหลือง สีนี้เห็นได้ง่ายบนสีดำหรือเทาเข้มของขั้นบันได และอีกอย่างคือไฟสีเขียวที่เห็นได้จากใต้บันไดเลื่อนระหว่างขั้นบันไดเฉพาะเวลาที่คุณกำลังจะออกจากสายพาน ไฟนี้จะเตือนคุณว่าใกล้ถึงจุดที่จะลงจากบันไดแล้ว ดังนั้นถ้าคุณมองอะไรไม่เห็นเพราะแสงสว่างจ้าขึ้นมา ก็ได้เวลาหยุดอ่านหนังสือก่อนแล้วล่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่เพิ่มเข้ามาเพื่อความปลอดภัยของคุณก็คือแปรงขนที่ด้านข้างบันไดเลื่อน แปรงนี้ใช้ทำความสะอาดรองเท้าได้สะดวกดีเลย แต่จุดประสงค์จริงๆก็คือ เพื่อที่คุณจะไม่แหย่เท้าเข้าไปใกล้ราวบันไดมากเกินไป โดยธรรมชาติบันไดที่เคลื่อนที่จะไม่ได้ฝังติดอยู่กับผนัง ดังนั้นจึงมีช่องว่างระหว่างบันไดอยู่ ถ้าเชือกรองเท้าหรือชิ้นส่วนใดส่วนหนึ่งของเสื้อผ้าเข้าไปในช่องนั้น ก็อาจลงเอยอย่างเลวร้ายได้ ในเมื่อคนส่วนใหญ่ไม่ได้มีนิสัยชอบมองลงไปที่เท้าของตัวเองตลอดเวลา แปรงขนนั้นจึงติดตั้งไว้เหนือช่องว่างที่ว่า เมื่อคุณยื่นรองเท้าไปแตะโดน คุณก็จะรู้สึกถึงแรงเสียดสี แล้วก็ได้ยินเสียงเตือนให้คุณถอยห่างออกจากขอบบันไดหน่อย สุดท้ายความเร็วของบันไดเลื่อนก็ยังวัดมาเพื่อความปลอดภัยแล้วเหมือนกัน กลไกส่วนใหญ่ในนี้จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแบบคลาน และในประเทศส่วนใหญ่ยังมีแม้กระทั่งกฎเกณฑ์ข้อปฏิบัติทางมารยาทของบันไดเลื่อน คุณจะต้องยืนชิดฝั่งหนึ่งของบันไดและให้คนที่อยากเดินขึ้นผ่านไปทางอีกฝั่ง ที่จริงแล้วถ้าความเร็วของสายพานมากกว่านี้ก็อาจมีอุบัติเหตุเกิดมากขึ้น คนอาจตอบสนองไม่ทันเวลาและตกบันไดหรือไม่ก็สะดุดล้มได้ และถ้าคุณพยายามจะก้าวขึ้นไปบนบันไดเลื่อนที่เคลื่อนที่เร็วเป็นพิเศษ คุณจะรู้ว่ามันน่าตื่นเต้นขนาดไหนเวลาที่ต้องหาจังหวะกระโดดขึ้นไปบนนั้น สุดท้ายบางครั้งผู้ควบคุมก็ต้องหยุดการเคลื่อนที่ในสภาวะฉุกเฉิน หรือแม้แต่บนบันไดเลื่อนที่เคลื่อนที่ช้า คุณก็ยังต้องจับราวบันไดแน่นๆ เพื่อรักษาสมดุลในกรณีแบบนั้น ถ้าบันไดเคลื่อนที่เร็ว คุณก็อาจจับพลาดและล้มคว่ำลงไปได้ หรือใครสักคนด้านหลังอาจดึงคุณตกลงไปด้วยเหมือนกัน แล้วก็ราวบันไดเลื่อนก็หนามากๆด้วยและทำจากยาง เพราะราวจับจะต้องป้องกันกระแสไฟฟ้าไม่ให้ช็อตคุณ และยางยังเป็นวัสดุที่ไม่เพียงแต่ยังไม่นำไฟฟ้า แต่ยังมีแรงต้านการเสียดสีและการฉีกขาด บอกให้รู้ไว้เฉยๆอะ เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่ก็คือวิดีโออื่นๆที่ฉันคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเรา ชีวิตสดใส